เดี <sy> então, okay? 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 Okay. <phy políticas> ๋ยวรอบหน้าเราเจอสนัสกีกับพี่แมวโอเคแล้วเราก็จะไปสกีกับปู่ด้วยโอเคโอเคไหมโอเค Awang fish de mouche, ya yeah, fish de maya. Alema, apa kau kada? Mana tu sai dah ya? ไปค่ะ

ไปร้านที่มันยาวขึ้นนะคะเพื่อให้น้องอัญดาเขาขาแข็งแรงขึ้นค่ะ ตรงนี้มันชันมากอะคะ่ะโอเคถ้ายังไงตรงนี้แม่ขอตัดไปก่อนนะคะลานชันมากกว่าอันตรายค่ะเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างกันเลยนะคะโอเคบ๊ายบาย

ไม่ยืนอ่ะ Vas-y, hop! ตัวแล้วตาฟินนี่ป้ายมากมากับยาพียมาไม่กลัวเลยค่ะยาองแบบไปไม่รอยาเลย ลงไปก่อนค่ะมันชัน t'arrêtes quand tu veux! Hein. <laughs> Ton ski il est en haut! C'est la descente, c'est pas le goût! Ouais! Et ça, quand on leur bat la deux journées, ils sont hein. C'est un peu dangereux! Hein. Là, il est pilé, là <laughs> เอ็ม่าโอเคหลังจากที่เราดื่มเสร็จแล้วเราก็จะไปสกีกันต่อนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเวโซนาค่ะนี่คือแมพของเวโซนานะคะเวโซนานี่ก็จะเชื่อมต่อกับออจอยงแล้วก็นันดาค่ะชอบเวลาคนไม่เยอะแบบนี้จังเลยค่ะมันไม่ต้องรอคิวไม่ต้องแบบว่าวุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะ ดื่มเสร็จก็เข้ามานั่งกระเช้าเลยเออเมื่อเมื่อปีที่แล้วแม่มาเส้นนี้นะคะทุกคนคนเยอะมากอะอะ,อะ,อะ อันนี้เราก็มาอยู่บนกระเช้าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะขึ้นไปด้านบนค่ะไปลานจิงกันเนาะโอเคไหมอันเดด้าโอเคกีนเลิศมันเนาะดูสะดูซิใบสองค่ะไปสองตอนนี้นะคะ

<laughs> quoi? Pourquoi tu fais la tête comme ça? <laughs> Qu'est-ce qui se passe? Comment je fais quand? Là, c'est quand? Quelle bonne, Mme Gaille, Margaret, au courant. Ça va vite le truc là ou ça, ça va est... tout long? Bah, regarde!

าเราขันคีรรือชดกร e มทีมากคิดว่ากระเช้ามันเลื่อนขึ้นแล้วสายเคเบิลมันอยู่นิ่งๆพอมันบอกว่าไม่ใช่เคเบิลอ่ะมันดึงมันดึงกระเช้าขึ้นไปอาตาวิไปเบกัมตัวละตวิโอ้อนโอ้ลอนเอี่ยออแล้วนี่ ไม่ต้องใส่อันนี้แล้วสกีเลยมิน่าต้องลงเรียนให้อัญญาแล้วค่ะไปเรียนกับครูเขาจะได้เทคนิคใหม่ๆเนาะอ่ะางประมาสอเนี่ยเขาก็จะไม่มีแรงเยอท่าไหร่ใช่เราต้องใสสกีไว้ข้างนอกจะได้ไม่เกะกะค่ะสกีเราก็จะเสียบไว้อยู่ข้างนอกอย่างเนี้ค่ะ ไม่ตกิอะตกออันนี้ค้สกีจะตกเหรอฮะไม่ตกค่ะที่เสียบมันสูงมากทไมไม่จี้เบี้ยงใคไม่หลงบ้างความเบียงชอันนกาาโอลากิสละโอ้ไม่ย้อนได้สลออกมาเดือสิงหาม

Yeah. i right. like you wait no what? าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นปาร์คกันต่อนะคะสกีปาร์คเนาะ